สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงานจากเรื่อง Re:Zero นะฮะ กับเลมของเรานั่นเอง ตัวนี้น่าจะเป็นของอะไร Seethlook หรอ ผมไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้คือเป็นหน้ากล่องฮะ นี่ อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้อีกด้านหนึ่ง ส่วนอันนี้ด้านบน และก็ด้านล่างนะครับ มาให้เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ในกล่องนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราแกะด้านข้างออกเลยดีกว่า นี่ ตัวนี้นะครับก็จะมาเป็นแบบถุงเดียวนะฮะ ก็คือมีฐาน มีครึ่งล่าง ครึ่งบน แล้วก็หัวนะฮะ สี่ช่องแบบนี้ มาเดี๋ยวเรามาดู detail ข้างในกันดีกว่ามา ตัวนี้นะครับตัวฐานนะครับก็จะเป็นสีขาว เป็นขาวขุ่นธรรมดานะครับ แบบนี้นี่ ทีนี้ครึ่งล่างเนี่ยมันจะมาเป็นชุดลักษณะแบบนี้ คือมันเป็น detail ที่แบบว่ากระโปรงเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดแบบ ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ เป็นรายละเอียดก็จะเป็นแบบใสๆด้วยนะฮะ แล้วก็ที่ขาเนี่ยก็เหมือนจะเป็นถุงน่อง ตัวเนี้ยก็จะเป็นแบบสีใส ด้วย นะฮะ เป็นแบบใส เป็นเหมือนถุงน่องใสขึ้นมาเลย นะฮะ แบบนี้ นี่ รายละเอียดตัวกระโปรงเนี่ยดีเลยฮะ ดีงามเลยครับตัวนี้ รายละเอียดแบบเป็นลายกระโปรงเนี่ย คือมันจะเห็นชัดเลยนะ ว่าเป็นลายของกระโปรงแบบนี้ครับ นี่ โอเค ส่วนครึ่งบนเนี่ย ตัวชุดเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกัน ก็คือเป็นเหมือนชุด กึ่งใสๆ แล้วก็จะไล่สีแบบเงาอ่อนแล้วก็เข้มด้วย คือชุดเนี่ยมันจะมี detail เกือบทุกส่วนเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นกึ่งแบบใสๆเนี่ยอย่างที่บอกฮะ เนี่ย คือตัวสีเนื้อเนี่ยจะมีอยู่แค่แบบตรงปลายมือกับตรงช่วงตัวตรงกลางแค่นี้เอง แต่ว่าสีเนื้อจะเป็นลงสีเนื้อปกตินะครับ อันนี้นี่ รายละเอียดคือเขาลงมาได้ดีเลยนะ ตัวนี้ นี่ สวยงามเลย นี่ ทีนี้ส่วนหัว หัวนะครับ ตัวหัวเนี่ย ก็จะเป็นสีฟ้าปกตินะครับ แต่ว่าจะไล่สีมันเป็นสีอ่อนแล้วก็เกือบกึ่งใส อยู่ช่วงปลายผมตรงนี้นะฮะ ที่หัวก็จะมีชุด ที่คาดผมเนี่ยก็จะเป็นกึ่งสี ใสดำใสนะฮะ แล้วก็มีลาย อยู่ detail อยู่ข้างในด้วยเหมือนกัน หน้าตาก็จะประมาณนี้ น่ารักฮะรายละเอียดดีเลยตัวนี้รายละเอียดดีมากเลยนะ แบบรายละเอียดส่วนต่างๆของชุดของอะไรแบบเนี้ย มีเกือบทุกอย่างเลยแล้วก็ทำมาได้ดีมากๆเลยนี่พอต่อก็จะเป็นชุดแบบนี้นี่ เห็นไหมน่ารักตัวนี้น่ารักมากเลย นี่ รายละเอียดดีมากเลยนะตัวนี้อ่ะใส่ฐาน ฐานจะเป็นเสียบลงไปนะฮะตัวเดียวแบบนี้ก็ค่อนข้างยืนที่จะ ค่อนข้างแข็งแรงอยู่เหมือนกันนะอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนกล่องให้แป๊บนึง นี่ รายละเอียดถือว่าโอเคตัวนี้ดีเลยรายละเอียดชุดอย่างที่บอกฮะค่อนข้าง perfect มากๆเลยนะ ใครชอบเลมตัวนี้ผมว่าโอเคนะดีเลย นี่ ทีนี้ความสูงนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ จากฐานตรงนี้นะฮะถึงหัวอยู่ที่22เซน นี่จากฐานขึ้นไปถึงหัวตรงนี้นะครับอยู่22เซนก็ถือว่าไซส์กำลังโอเคเลย นะฮะไม่เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปถือว่ากำลังกลางๆ ไซส์กำลังโอเคน่ารักน่ารักครับตัวนี้ นี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เราเอามารีวิวในวันนี้กับ Re:Zero ของเลมนั่นเองถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวกันที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ